ดื่มน้ำเยอะเกินอาจอันตรายถึงชีวิต น้ำคือองค์ประกอบสำคัญของสิ่งมีชีวิตนะคะ หากดื่มน้ำไม่เพียงพอเนี่ยอาจทำให้ร่างกายขาดน้ำส่งผลกระทบต่อร่างกาย อาจถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย แต่อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ นั่นก็คือหากดื่มน้ำมากเกินไปเนี่ยก็อันตรายถึงชีวิตได้เช่นกันค่ะ การดื่มน้ำมากเกินไปในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ อาจทำให้เกิดภาวะโซเดียมในเลือดต่ำค่ะ หรือเรียกว่าภาวะน้ำเป็นพิษนั่นเอง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเซลล์ในร่างกายนะคะทำให้เกิดอาการบวม โดยผู้ที่อยู่ในภาวะนี้เนี่ยก็จะมีอาการคลื่นไส้และก็อาเจียน ปวดหัวง่วงนอนอ่อนล้ากล้ามเนื้ออ่อนแรงกระตุกหรือเป็นตะคริว ในกรณีที่รุนแรงเนี่ยอาจถึงขั้นโคม่าได้เลยค่ะโจฮันนา เพอร์รีนะคะ ผู้ที่เคยตกอยู่ในภาวะน้ำเป็นพิษเนี่ยก็ได้เล่าว่าเธอกำลังฝึกซ้อมเพื่อที่จะเข้าร่วมงานวิ่งมาราธอนนะคะ เธอจึงดื่มน้ำในปริมาณมากแล้วภาพสุดท้ายที่เธอจำได้นะคะ ก็คือป้ายงานวิ่งนั่นเอง เธอตื่นขึ้นมานะคะ อยู่ในห้อง ICU โดยแพทย์ได้ระบุสาเหตุในการป่วยครั้งนี้ของเธอว่าดื่มน้ำมากจนเกลือแร่และก็สารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายเนี่ยถูกชะล้างออกไปหมดค่ะ แล้วเราควรดื่มน้ำปริมาณเท่าไหร่ หน่วยงานด้านความปลอดภัยอาหารของชาติยุโรปนะคะ แนะนำให้ผู้หญิงเนี่ยดื่มน้ำ2ลิตรต่อวันแล้วก็ผู้ชายนะคะ ให้ดื่มน้ำ2ลิตรครึ่งต่อวันค่ะ ซึ่งในปริมาณที่แนะนำเนี้ยรวมน้ำจากทุกแหล่งแล้วนะคะ ซึ่งรวมอาหารไปด้วยแล้ว แต่ปริมาณน้ำที่ร่างกายต้องการนะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างค่ะ เช่นน้ำหนักตัวกิจกรรมที่ทำอายุเพศแล้วก็สภาพแวดล้อมค่ะ
YOLOGREENNEWS.